ย้อนไปไม่กี่คลิปที่ผ่านมานะครับ ตอนที่ผมยังมีผมอยู่เนี่ย ผมได้รีวิวยางสำหรับ X-Max ไป 3 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Diablo Scooter Angel Scooter แล้วก็ Diablo Rosso Scooter นะครับ ซึ่งคำถามที่ถามกันมามากที่สุดนะครับ คือถามว่ามียางลายสายฟ้าไซส์140 หรือเปล่า ซึ่งคำตอบที่ตอบไปตอนนั้นก็คือว่าไม่มีนะครับ เพราะมีแต่ไซส์150 ที่จะเป็น Diablo Scooter แต่ตอนนี้เนี่ยยางสายฟ้าไซส์140 มีมาให้คุณพร้อมใส่เอาไปหวดได้ทันที มันก็คือคู่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันครับ ยาง Diablo Rosso Sport นะครับไซส์140 จะเป็นยางที่ใครหลายคนถามหาเข้ามานะครับสำหรับคนที่ขี่รถ Forza กับ X-Max ซึ่งจุดแตกต่างระหว่างยาง Diablo Rosso Sport กับ Diablo Rosso Scooter ที่เป็นไซส์150 เนี่ยจะมีจุดแตกต่างอยู่กันไม่กี่อย่าง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยคือ Rosso Scooter เนี่ยจะเป็นยางหลังแบบ2 compound ก็คือเนื้อยางตรงกลางเนี่ยจะเป็นเนื้อยางแบบ ที่ออกแบบมาเพื่อให้มันกระจายความร้อนได้รวดเร็ว ส่วนด้านข้างของยาง Rosso Scooter นะครับจะเป็นเนื้อยางแบบที่สามารถใช้งานได้ทั้ง ทางโค้งทางตรงไม่ว่าจะเป็นเปียกหรือแห้งนะครับ ส่วนยาง Diablo Rosso Sport ที่ผมใส่อยู่คันนี้นะครับจะเป็นเนื้อยางแบบ Single Compound หมายถึงว่าจะเป็นเนื้อยางเดียวตลอดทั้งเส้น แล้วก็จะเป็นส่วนผสมของคาร์บอนแล้วก็ซิลิก้าแบบ 50-50 นะครับจะเป็นเนื้อยางสไตล์สปอร์ตเน้นซิ่ง เน้นการขับความเร็ว แล้วก็เน้นการเข้าโค้งในทางแห้งเป็นหลักนะครับ อีกจุดแตกต่างหนึ่งที่คนที่ทำรถมาทำเครื่องมาหรือว่าทำชุดข้าง open ทำลูกใหม่มาน่าจะถูกใจนะครับ คือยางไซส์140 ตัวนี้เนี่ยจะมีโครงสร้างที่มีลักษณะเบานะครับ เร่งง่าย เติมคันเร่งง่าย top speed ทำได้สูงกว่าเดิมนะครับ เพราะเป็นยางที่ไซส์เล็กกว่า แล้วก็มีลักษณะที่เบากว่า ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วยังสงสัยอยู่ว่ายาง Diablo Rosso Sport ตัวเนี้ยมันต่างจากยางอีก 3 รุ่นยังไงนะครับ จุดเด่นของยาง Diablo Rosso Sport คือความสามารถในการพลิกโค้งต่อเนื่องที่ความเร็วคงที่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากยางอีกตัวรุ่นอื่นๆ ก็คือตัว Angel Scooter เนี่ยด้วยความที่ยางหน้ามันแคบนะครับตัวนั้นจะเหมาะกว่าเวลาที่เรามุดรถติดที่รถติดแบบจอดนิ่งเลยนะครับ แล้วก็หน้ามันจะไวนะครับจะความรู้สึกมันจะเบากว่า แต่ถ้าข้ามไปอีกขั้นก็คือเอาไว้ออกทริปความเร็วสูงแบบขี่เข้าโค้งหมดขอบตลอดเวลา หรือว่าใช้งานขอบยางเป็นส่วนมากนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น Diablo Rosso Scooter ที่เป็นไซส์150 ก็จะเหมาะกว่า ตัวเนี้ยจะอยู่ตรงกลาง หรือพูดง่ายๆว่าจะเป็นรุ่นอัปเกรดที่อัปเกรดพัฒนามาจากต่อเนื่องมาจาก Diablo Scooter ตัวแรกนะครับ อารมณ์การขับขี่จะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะไวกว่า มุดง่ายกว่านะครับ คงที่กว่า สรุปก็คือ Diablo Rosso Sport นะครับเป็นยางที่มุดง่าย เทง่ายพลิกโค้งง่าย เร่งง่าย แล้วก็ทำ top speed ได้ง่ายครับ ถ้าคุณเป็นสายซิ่งวิ่งในเมืองเป็นหลักยาง Rosso Sport ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีรถผ่านไปข้างหลัง สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะได้มีคลิปใหม่ๆ มาให้พวกท่านได้ชม ก่อนจะจากกันในวันนี้ผมมีเรื่องเล่ามาฝากครับ วันก่อนครับผมเดินไปเข้าผับนะฮะผู้หญิงทั้งผับเนี่ยกรี๊ดลั่นเลยฮะ
ทำไมเหรอครับพี่
อ๋อพอดีผมเดินเข้าห้องน้ำผู้หญิงนะฮะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.